เพราะฉันชอบขับรถช้าๆจะได้มีเธอนั่งข้างๆตรงนี้นานๆมีกันระหว่างทางค่อยๆไปกันแบบช้าๆไม่ว่าเส้นทางตรงข้างหน้านั้นจะไกลเท่าไร เพราะตรงนี้คือจุดหมายมีเธอใกล้ๆปกติเป็นคนใจร้อน จะไปที่ไหนต้องเหยียบเกินร้อยจุดหมายที่ไรฉันพร้อมจะไปไม่มีคอย Oh no ปกติเป็นคนไม่ยอมจะทำอะไรตัวฉันต้องมาก่อนแม้ว่าใครจะห้ามยังไงก็ไม่ฟัง I'm sorry แต่ตั้งแต่ได้พบกับเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับไม่เหมือนเดิม อีกต่อไป เพราะฉันชอบขับรถช้าๆจะได้มีเธอนั่งข้างๆตรงนี้นานๆมีกันระหว่างทางค่อยๆไปกันแบบช้าๆไม่ว่าเส้นทางตรงข้างหน้านั้นจะไกลเท่าไร เพราะตรงนี้คือจุดหมายมีเธอใกล้ๆ
ต้อนรับน้องคินครับ สวัสดีคร
ครัับสวัสดีคร
บ
สวัสดีค่
เข้าสู่เที่ยงบันเทิงสดนะ
ับ
ะ
ฮะ กับซิงเกิลนี้เลยชื่อเพลงว่า
อยากมีเธอใกล้ๆครับผม
อุ้ยอยากมีใครอ่ะ มีจ้ำเหรอ
โอ้โหได้แอบดูมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเขาเรื่องเลย
เออ
ครับ
ไม่ให้น้องตั้งตัวเลยเหรอ
สิแล้วมีใครสรุป
ไม่มีไม่มีครับผมไม่มีครับผม
แล้วเขินทำไมเนี่ย
<laughs> พอพูดมาพูดว่าแบบอยากมีพี่จำก็งงเลยอุ้ย
ไม่เขิน
โอ้ยเข้าเรื่องเลยพี่เข้า
อ๋อ
เข้าเรื่องเร็วมากเลยครับผมไม่มีชงอะไรมาเลยครับ
เรื่องเลย
กระแสตอบรับดีกว่าสำหรับเพลงนี้อยากมีเธอใกล้ๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ทุกคน happy มากเลยครับผมด้วยความที่มันเป็นแบบ
ค่ะ
Boy Love Music Series อะครับผมแล้วก็เป็น2
ครับ
MV ต่อกันครับอยากมีเธอใกล้ๆแล้วก็แอบรักเพื่อนรักครับผม
โอ้โหแล้วภาพสวยครับ
นั่นหมายความว่าแอบมีเธอใกล้ๆเป็นภาคต่อ
เป็นภาคต่อครับผม
ของแอบรักเพื่อนรัก
ใช่ครับผมแอบรักเพื่อนรักครับ
อ๋อ โอเคแล้วบรรยากาศดีมากเลยนะฮะแล้วภาพสวย
ใช่แล้วเหมือน
การถ่ายทำเป็นไง
อันนี้ก็มันจะเป็นแบบต้องเล่าก่อนว่า MV นี้มันเหมือนสมหวังแล้วครับผม
อ๋อสมหวังแล้ว
เหมือนอันแรกมันจะเปิดมาก่อน
เออเศร้าๆนะ
เศร้าๆก่อนแต่ว่าอันนี้มันคือมันแบบสมหวังแล้วแล้วก็ถ่ายทำ
ครับ
MV ก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากๆเลยครับเพราะเรายกกองไปถ่ายกันที่ฮ่องกงครับผมแล้วก็ด้วยความที่มันจะมีแบบพวกแบบเฮ้ยมันทีฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบหากันหน้างานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสนุกมากๆเลยครับ
เออ ครับผม
อ่ะจริงๆ
ยอดมาก
ยังมีเรื่องที่ต้องคุยกับน้องอีกเยอะมากแต่เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในไลฟ์สุดท้ายให้น้องฝากเพลงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากเพลงอยากมีเธอใกล้ๆด้วยนะครับผมแล้วก็แอบรักเพื่อนรักนะครับก็สามารถฟังได้ที่ streaming platform ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็สามารถรับชม MV นะครับได้ที่ YouTube Official White Music ครับยังไงคินก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
โอเคคินหล่อมากปรบมือโอเคอ่ะเดี๋ยวน้องคินอยู่ในไลฟ์กับเรานะส่วนตอนนี้ทางหน้าจอช่อง
ครับผม
7 HD ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ